สกร. ระดับอำเภอวังเหนือ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ นายภานุวัฒน์ สืบเครือ หัวหน้ากลุ่มจัดนายเวชยันต์ วงศ์ลอดแก้ว กลุ่มอำนวยการงานธุรการสารบรรณ จัดทำหนังสือราชการ หนังสือรับ หนังสือออก งานการเงิน ปฏิบัติเป็นปัจจุบัน งานอาคารสถานที่ มีการพัฒนาสถานที่ตรวจสอบระบบไฟฟ้า และปรับพื้นที่กักเก็บน้ำ งานประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 รับสมัครนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา จำนวน 2 คนสอบผ่าน 3 วิชา งานพัฒนาห้องสมุด จัดกิจกรรมโครงการ 2 เมษารักการอ่านสานความรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือ การเรียนรู้ตลอดชีวิตหลักสูตรการทำตุงไส้หมู ณ บ้านขันหอม หมู่ 9 ตำบลวังเหนือ หลักสูตรการเสริมสร้างชุมชนด้วยวิถีประชาธิปไตย ณ บ้านทุ่งฮั้ว นายสมชาย เด็ดขาด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง มอบหมายให้ นายสมบัติ ดุกล่า ครูสกร. ระดับตำบลวังทรายคำ เป็นตัวแทนเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองด้านอาชีพ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ ณ โรงแรมไมด้า ดอนเมือง แอร์พอร์ต กรุงเทพมหานคร งานภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยฮั้ว และตำบลวังแก้ว เข้ารับการประเมินสูงจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ลำปาง ระหว่างวันที่ 28 เมษายน 2568 นายเวชยันต์ วงศ์ลอดแก้ว และนายมานิต การเพียร เข้ารับการอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการประดิษฐ์หุ่นยนต์ด้วยกระบวนการสเต็ม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์